แบบนี้ว่าไปเห็นว่าเขาอยาก
โอ้ยอีหยัง
แม่หยังนี่
พ่อใหญ่ดีอะ
เอา หางเครื่องไหมบ่
สวัสดีค่ะ
โอ้เอากวนโอ้
แท้แท้
แน่นี่นะ เอ้าคือแท้
เนี่ย
เอาไม่ดูเอาไม่ดู
ไปด้วยม้วนไป
เออ
สมัยตะกี้เป็นบ่
เออ
สมัยตะกี้ละ
อีเป็นสองทางไปเต้นออกมา
เอา
เออ
สมัยตะกี้เนาะสมัยตะกี้
เออเอามาดู
เอาตีกันได้เลย
แท้ สวนกันตัวแท้แท้แท้สวนเออ
เอาขอขึ้นสวนหน่ะขอตรงสวนหลังตัว
มึงไม่เกิดเป็นสิติละ
เอาขอให้เสียวกันเนี่ย
โอ้ เห็นไหม
เจ๊เจ๊เจ๊ครับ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 
เออ
เจ๊ครับเจ๊ครับ
ตัด
นั่นเลย นี่นะ
ตั้งกันปะ
ตัดตัดตัด
ล่าออกจากมันเอกไปเป็นหางเอง
เออ เออน่ะ
เอาเยอะมา
หนึ่งสองเฮ้เฮ้หนึ่งสองเฮ้เฮ้
เออ โอ้ นี่บ่นี่บ่ โอ้ โอ้ย มีหอดโมเมนต์นี่
ได้เกิดไหมพยาบาลใส่มามึงห่าวแล้วมึงได้กินของฟรี
เดี๋ยวถามก่อน ไปซื้อมาแต่ร้านใด ฮะ ไปซื้อมาแต่ร้านไหนรองเท้าคู่นี่ ฮะ
บ่ได้ซื้อพวนลีโตน
มา
อีซักแล้วออกให้
เออ
มากเลยแหม
ปา
ไม่ได้ละไม่ได้ละ
เออ
เอาแต่เสียงอีสาน
อืม
โอ้ยเดี๋ยวมันเอียมอยู่มันสิหักแต่
หน่อยนึงหน่อยเดียวแม่
เออหางเครื่องเก่าบ่ หางเครื่องเก่า
กูก็เต้นได้อยู่เด้
ควร
แต่ต้องมีเพลงเด้
นะเพลงไหน
เดี๋ยวให้มันเช่าอิ่มจักหน่อยได้บ่
เอาจะกินอย่าง
ต้องเปิดเพลงสาวหางเครื่องก่อน
มันแปลงว่า
เออ
เข้าอย่าง
สาวหางเครื่องเปิดแน่สาวเครื่องเบียร์
เปิดแม่
สาวหางเครื่อง
สาวเครื่องว่ะอ่ะ
ติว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 
อืม
ติวติวติว
นั่น
โอ้ยดักไหมโป้เอวไหม
ครูเทียมได้นี่ครูเทียมได้ครูเทียมได้นี่
เออ โอ้ลูกศิษย์ครูเทียมบ่ โอ้สเตจครูเทียมไหมพุ่นน่ะเห็นไหน เป็นไหน
เต้นหน้าพร้อมเด้
สวยเด้อมือแล้วออกซูดแหม
โอ้ยแดนเซอร์เสียงอีสานเก่าเนาะ
จุดโต๊ะทิ้งนางนางเธอโอว่าจังทิ้งนางน้อย
เออ
ไอ้แม่กู
มึงเปิดกระดาษกระกดเนาะ
เขาต้องให้ยัดหนานั่นเด้เสียงอีสานมีหนาพร้อม
เอาอีครูเทียมตอนจะทั้งสี่ตัว
พุ่นล่ะ acting
จังสี่เด้ขันจันบ่ได้เด้
ยิ้มอยู่บ่
เอาไม่ไม่ไม่
ยิ้มบ่
ชึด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 
เอาไหมเอาไหมเอาดนตรีขึ้นดนตรีขึ้น
ตีตีตี
ต้องเริ่มต้น
ดารา วังเว้นเจ้าไปกินหยังมา <laughs> ว่าเจ้ากินยาขนาดพิษขนาดบ่
พอกินงูเหลือม
เอาดนตรี
ป้าโถ
ตีขึ้น
อิ่มอยู่พี่น้องมันจริง
เอาตาเริ่มต้นเอาไม่ได้เอา
อืม นั่นพุ่น
กินอยู่นั่น
เออ
เนี่ย
เห็นได
เนี่ย
เห็นแล้วบ่นี่
เกิดยาย
ไอ้ยี่แม่หายังบอก
อุ้ยแต่สวยแห้งเนี่ย
จำว่าคนเป็นผู้
มือสุดแขนสุดนี่
ผู้ชายมันจะหาไม่ได้เนาะ
เห็นได
พอเรายิ้มดีไม่ได้เราออกแนวที่แม่เราเคย
นั่น
บ้า
เห็นบ่
แทบแทบ
เยี่ยมเด้
แม่นบ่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 แม่นคือเขาอ่ะ
เต้นตามเพลงกีตาร์บ่นับ4เด้นับ2อ่ะ
เออแม่นแม่นแม่นโอ้
โอ้ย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 
เอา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 โอ้ย
<laughs>
ปล่อยเลยปล่อย
จะกินกูมาแม่
อันนี้มันบ่เป็นการเล่นกลได้พี่น้อง
เออ
อุ้ยยังวะ
มาเซอร์ไฟค่ะฮะ
เจ้ากินงูเดียวมามา
จะได้จะเห็นดาราเต้นจะได้จะออกมา
มันอยากเบิ่ง
เอาไปปล่อยเอาไปปล่อย
ไปไปเอาเกลือยาตี
อุ้ยมันคนคือบ่ตีอุ้ยมันสิขาดเด้
บอกกัด
โอ้บ่ติงเลยไหม
ไปไปไปเจ้าที่เจ้าทานเจ้าแม่
เอาไปกวาดตักไปน่ะ
เอา
เอาเต้นให้เพิ่นเบิ่งก่อน
โอ้
บ่ธรรมดาเด้นี่ดาราเต้นงูก็อยากเต้นนำ
อีพอหน้าชมมาเบิ่งแท่น
มาแต่ทางไหนเอาบ่คือบ่มีเลื่อยมาทางไหนเอา
บาด
รอสอนปิงปิงโดดออก
หลายคนก็เห็นเลื่อยก็มาเอา
ปิงปิงเลี้ยวก็มูติว่าหั่น
ปิงปิงโดดก้อนมูไม่เอา
เอาโอ้ยจังซี่ก็มีมัน
อยู่พี่น้อง
ไปไปไป
เอาบ่ไปเลยบ่นี่
ไปเลยป่ะ
บ่แม่นอยากเบิ่งอีหลี
บ่สิให้เลขบ่
เอาดูเอาดู
เต้นจบแล้วเพิ่นสิไปเอง
เออนั่นเจ้าลองปล่อยปล่อยโลดปล่อยโลด
ปล่อยเลย
เอา
แม่แม่แม่โทรศัพท์
เป็นแต่เงือดเท่าล่ะฮะนี่
อุ้ยเขาขดเป็นเลขนะ เลขอะไรอ่ะเลข8
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เจ้าน่ะหาคิดไปทั่วเที่ยวเลย เจ้าไปกองก้นเนี่ยเดียว
แบบนั้นนะอุ้ยวันนี้อีหลีพี่น้องเอา
เอา
ว่าเป็นการเล่นกลเนี่ย
เพิ่นมาเบิ่งดาราเต้น
ก็กำลังเต้นเนาะอุ้ยงูก็อยากเต้นดาราเต้น
ครับพี่น้องครับพ่อแม่ชาวในพ่อแม่ของงานพ่อแม่ครัวสดทั้งหลายวันนี้ลูกมาเล่นกลนะพี่น้องนะ
เพิ่นมาเบรกไว้ซื่อๆย่านอันอาหาร800อยู่หันห้ากองนะมันสิเสียเป้านั่นนะ
เออ
ไอ้เพิ่นอยู่หันละไปเฮ็ดเพิ่นมาเต้นต่อ
โอ้ยมาเต้นต่อมานะพ่อ
เออ
มาเต้นเต้นจบแล้วเพิ่นสิไปเอง
เอาดูเต้นอยู่ข้างน่ะเต้นอยู่ข้างๆใกล้ๆน่ะ
โอ้ยบัวขอกระย่านเนาะ
นั่นแม่เนี่ยน่ะยับไปเยอะน้อยนั่น
ไอ้เบียร์นี่
ปัญหาเราชู้ว่าขึ้นมาเข่าเกิดควายเฮ็ดจังไง
เบียร์ลงมาลงมา
เอาหมูนี่บ่ยานงูบ่ได้
ลงมาลงมา
ผู้ชายตายยังสิย่านงู
เออบ่แต่ว่างูเดี๋ยวไหวแล้วติ
นะครับ แล้วมานี่มานี่
เอ๊ะ
มาไปเห็นงู
ให้โดดเร็วกว่าหมูเด้อเห็นอยู่ในคลิปเบียร์โดดเร็วกว่าหมู
เปียกเดียว
แม่จะฟังว่าเลื่อยมาทางไหนเอามาได้หลายคน
เรื่อยเรื่อยมาหลัง
พ่อเฮ็ดคลิปไว้เบิดแล้วนี่บ่ต้องห่วงดอกเห็นเบิดว่าหั่น
เดี๋ยวดาราเต้นจบเสร็จพระเอกบ้าเต้นให้เบิ่งบ้าเต้นเต้น
เออ
บานเนียนเบียร์ฟาวเบียร์ได้หนึ่งงูโดนก็ใส่เบียร์ข้าง
ลงมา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 ขึ้นไปยัง
งูโดนก็ใส่เบียร์ข้างๆได้ไหม
โอ้
เขาไม่หนีจริงๆนะ
จักมาแต่ไสเนาะตะเงิดได้ล่ะเนาะ
เบียร์ลูกสองเรือกระบอก
เพิ่นก็อยู่พ่อเพิ่นเฮาก็อยู่พ่อเฮาแหม
เออมันโมหนีแม่
เออ
เพิ่นมาเบิ่งซื้อเพิ่นมาให้กำลังใจ
อ่าตัว
มันมางูเห่าอะโดด
ว่าเรื่องงูเหลี่ยมมันดีงูมากไหมที่แม่งูเหลี่ยมมันน่ะ
ใช้แนวเปิดใจดังๆนะมาเปิดเนี่ย
บ่มี
เอานี่ล่ะเอานี่ล่ะเอาซ้ำนี่ล่ะ
มาทุกคนอยากร้องเพลงเลย
เอาอย่าเฝ้าร้องทอเอานี่ก่อนนี่จะแม่นหาวเนาะ
ทุกคนสิร้องเอา
เออ
โอ้เอาบ่ได้เขาจะได้เห็นว่าเห็นแค่หา
ใช่ล่ะ
เอาเปิดไม้ปิงปิง
อืม
มันสิตัวใหญ่ก็เก้าบอกมาเหมือน
เราลองมาดู
สวัสดีครับผม
เอาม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 าพี่น้องมาหาแป๊บเดียว นี่นี่กำลังเบิ่งเอาดูเอาใส่ดูเต้นให้เพิ่นเบิ่งนี่อยู่หม่องนี้ละ
แปลกอีหลีบ่เห็นบ่ฟังบ่มีผู้ใดเห็นงูเลื่อยเข้ามาเลยเดินกว้างๆเอา
ก็ข่อยก็เต้นอยู่พ่อข่อยเนาะซุ่มนี่ก็ห้องกะกะ
เห็นอยู่ไหม
เอาไม้ปิงปิง
เพิ่นมาเซอร์ไพรส์ซื้อดอก
เลื่อยแห้งบ่ลูกเลื่อย
เลื่อยแห้งเลยครับ
โดดเลยค่ะโดดเลย
เลื่อยแห้งเลยครับแม่เลื่อยมากแรงเลย
ค่ะว่าเต้นมาเลยมันบ่
ครับผม ผมกระโดดหนีเลย
เออ
เออแตกไว้เลยติ
ปิง
โอ้
ยาบอกมาเนี่ย
โอ้
เก้าแม่
เอาเต้นเก่าดาราเต้น
เอาดูเอาดูเพิ่นสิไปเหมาคันสมมุติว่าเพิ่นเต้นเต้นจนจบแล้วนี่เอา
บ้านเลขที่ห้าห้าห้า
บ่ได้ยินดนตรี
นั่นนั่นมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยดาเสียงมาเนี่ยบ่ได้ยิน
โอ้เต้นเพลงให้งูเบิ่งบัดนี้
แบบนี้ล่ะ
เต้นใส่เพลงให้งูเบิ่ง
โดดขึ้นแบบโดดขึ้นแบบยางเร็ว สุดท้าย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 
นั่นเอ้ย
มันเหมือนงูเห่าเลยเออใช่ใช่ผมมาแรงมากเลย
ลงมาก่อนลงมาก่อน
เอ๊ะคุณก็ไปนะ มันอยู่ท่าเดิมเลย แต่หัวแกเหมือนงูเห่ามากเลย งูป่า
โอ้ยสเตจนี่
อยู่บ้านโดนโดนอีกเลย มีความสูงเราต้องกินหัวไหมนะ
ปิงปิงพ่อใจ
เอาไหม พูดเรื่องพูดเรื่องแอลแม่กู แม่ไป
คือจำได้วะเนาะ
จะไม่ให้กี่
หลายปีแล้วเด้พี่
มักได้ครับมักได้เพลงอีสานนี่ ที่แม่ผ้าหอบสารแล้วนี่ อันนี้ขวัญ เบ้ออร่อยอ่ะ
ยังเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมีพุงเล็กน้อย
เออเรียกพี่เว้ย
คือวะ
เอ้ย
ปะโถ โอ้
เจ้าตอนมาแรกแรกอะคือ
โดดเลยโดดแบบหาวเลยเนาะ
กระโดดมาเลย
เห็นอยู่เห็นอยู่
ยังวะ
ผมลุกเลยไหม
อยู่นิ่งคักเลย เบียร์ล่องลงมาค่ะ เบียร์ล่องลง
จะกล้าแล้วพี่
บอกแล้วลงมาทางนี้ก็ไม่ต้องไปทางไหนแล้วเนาะ ทำไมทางนี้
เอาแล้วเหรอบ่นี่
เดี๋ยวบนแล้ว
แม่ต่อเพลงเดียว
มันก็หนีเดี๋ยวปล่อยปรากฏออกมา
จะได้อาบน้ำอีกนึง
อืม เออ
เนี่ยสิบอลทั้งแม่ทั้งพญาทั้งแดนเซอร์บอกพ่อนี่
เออ
ดูแค่อี
เออ อืม เ
เอาไปที่ไหนแดนเซอร์แถวไหน
คือหมากเลยอ่ะ
เต้นคู่กันก็มีไอโบมาเจ้า เต้นคู่กันก็บ้าข้ามโบ
บ้าสุดยอดเลย
ฮะเมีย
คือเขาเนี่ย
เออ
สิได้อาบน้ำไหมเนี่ยพี่น้อง
เด่นเสื้อเก่าแม่นกน้อย
แดนเก่า
เต้นเพลงให้งูเบิงเต้นใส่เพลงให้งูเบิง ปาด คือบ่คือสิพอใจแล้วล่ะเบิ่งทรง
เนาะ
คือสิภูมิใจแล้วได้เห็น
ขอบคุณค่ะให้โชคให้ลาภด้วยนะคะ
นั่นโศกไงโศกไง นี่
ดาราถือรางวัลที่หนึ่งด้วยสาธุ
โศกไงทั่วหน้าทั่วตาโลด
นี่ไงเพิ่นแปลอะไรเนี่ย
ป้าเฮีย
00เหรอ
เฮีย
เนี่ยเพิ่นครบสองอัน
8
เฮียเดี๋ยวไปถามแม่ลูกถามแม่ เฮียยันไป
ยัง00เหรอ
800ไง
ใช่ไหม
เอาอย่าคิดไปหลายอย่างปานนั้น เออ
เอาไปละ
เอาว่ากันไป ปา
เด่นเสร็จแล้วว่ามีรางวัลแดนเซอร์บ่เนาะ
ด น่ะ รองเท้าไม่
เกือบผมเกือบผม
หาวขนาดบัดนี้ถอดออกแล้วเต้นบ่ได้เลยบัดนี้
เต้นบ่ได้ ขอบคุณหลายๆพี่น้องนะคะ
เอาโอเคโอเค
เราต้องทำได้ทุกอย่างนะคะ
ปาดความสามารถมาโคตร
แดนเซอร์เนี่ย
บ๊ายบายแล้ว
น้ำจิ้มเนาะน้ำจิ้มเนาะ
ค่ะค่ะ
เอาจังว่ากันจังว่ากันปาดโถ่
นี่ไรงูอะไรในวัน
เอาปิงปิงเอาเพิ่นลงไปทงบัดนี้
ไปไป
โอเคโอเค
ปิงปิง
เอาซ้ำนี่ละซ้ำนี่ละ
ไส้กวายไส้กวาย
เอ้ย